เทศบาลเมืองท่าช้างจับมือร่วมกับเทศบาลเมืองจันทบุรี แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังผิวการจราจร บริเวณสี่แยกพระยาตังอย่างจริงจัง พร้อมดึงการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรี ดูพื้นที่จุดที่เกิดปัญหาเพื่อที่จะเร่งวางแนวทางแก้ไขค่ะ
เสียงของเครื่องขุดเจาะที่ทำการขุดเจาะพื้นผิวการจราจรและดินบริเวณสี่แยกพระยาตางเพื่อหาต้นต่อจุดที่ทำให้การระบายน้ำบริเวณดังกล่าวเป็นไปอย่างช้าๆเมื่อเกิดฝนตกติดต่อกันจนส่งผลให้เกิดน้ำท่วมผิวการจราจรเนื่องจากบริเวณสี่แยกพระยาตางถือเป็นพื้นที่ต่ำที่รับน้ำมาจากทั้ง4ทาง
คุณผู้ชมคะบริเวณสี่แยกพระยาตังและถนนรักษาสมุนแห่งนี้นะคะเมื่อมีฝนตกหนักติดต่อกันก็จะเกิดน้ำท่วมขังผิวการจราจรค่ะสาเหตุเนื่องมาจากการระบายน้ำไม่ทันค่ะซึ่งในวันนี้ทางเทศบาลเมืองท่าช้างได้ร่วมกับเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะได้ทำการขุดเจาะถนนบริเวณกลางสี่แยกพระยาตังแล้วก็ได้เจอกับต้นตอและสาเหตุของปัญหาน้ำท่วมขังผิวการจราจรค่ะซึ่งในวันนี้ท่านนายกเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างค่ะได้มีการเรียกการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีมาพูดคุยถึงการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ด้วยค่ะ
เป็นระยะเวลาต่อเนื่องมาหลายวันแล้วที่ทางเทศบาลเมืองท่าช้างได้ทำการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ด้วยการขุดลอกท่อและดูดทรายขึ้นจากท่อระบายน้ำหลังจากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันและเกิดน้ำท่วมขังผิวการจราจรซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณถนนรักศักดิ์ชมูลและสี่แยกพระยาตังขณะที่ในวันนี้นายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองจันทบุรีเพื่อทำการขุดเจาะถนนเปิดพื้นผิวการจราจรเพื่อดูการระบายน้ำของท่อใต้ดินเนื่องจากเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองท่าช้างได้ทำการสำรวจแล้วพบว่ามีบางสิ่งที่ปิดท่อระบายน้ำและทำให้น้ำไหลผ่านได้ช้ามากเมื่อเกิดฝนตกหนัก และจากการขุดเจาะพื้นผิวถนนในครั้งนี้ก็ได้พบกับจุดที่ทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวคือท่อประปาของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีมีการวางท่อต่ำลงไปขวางท่อระบายน้ำนอกจากนี้ตรงจุดดังกล่าวยังมีการวางท่อที่มีขนาดเล็กเป็นคอขวดส่งผลให้เมื่อมีมวลน้ำจำนวนมากไหลมาเจอกันจะทำให้การระบายน้ำได้ไม่เต็มที่เนื่องจากท่อที่พบมีขนาดแตกต่างกันมาก
ทางการประปาเนี่ยวางท่อระบายวางท่อน้ำประปาฝังท่อระบายน้ำนะครับ แล้วก็ก่อปิดไว้นะครับทำให้ท่อเมตร20เนี่ยเหลืออยู่มาแค่ประมาณสัก40 เซนนะฮะซึ่งเป็นอุปสรรคในการที่เราจะระบายน้ำซึ่งมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเราได้ลอกท่อแล้วเราได้เข้ามุดเข้าไปสำรวจดู เราก็ได้เจอปัญหา วันนี้ก็ได้นัดกับเทศบาลเมืองจันทบุรีมาร่วมกันแก้ปัญหาคือขุดนะครับ เพื่อที่จะทำยังไงที่ว่าเอาตัวสิ่งที่กีดขวางทางน้ำนะฮะที่จะระบายน้ำนี่ออกไปนะฮะแต่ส่วนท่อประปาเนี่ยก็ได้แจ้งท่านผู้จัดการประปาและท่านมาดูแล้ว จะต้องหาวิธีย้ายเข้าไปไว้ข้างในฮะเพราะงั้น วิ่งผ่านท่อระบายน้ำมันก็ฝังทุกท่อตอนนี้เขาฝังอยู่หลายเส้นอยู่เหมือนกันครับก็ต้องไล่ดูไปเรื่อยนะฮะตรงไหนที่มันมีท่อน้ำตันมีทรายเยอะเราก็ได้คุยกับเทศบาลเมืองจันทร์เทศบาลท่าช้างนะก็ช่วยกันดูดออกไปนะฮะเพื่อที่เราจะป้องกันน้ำท่วมบริเวณสี่แยกพญาตังแล้วก็ทาง โรงแรมเทวลอดรักศักดิ์ชมูลนะฮะ บริเวณแถวนี้ที่เราทำอยู่นะฮะก็จะหมดไปเรื่องน้ำขังนะครับ มีทางถ้าขยายเข้าทางค่ายตากสินนะถ้าได้ประสานท่านผู้บัญชาการนะท่านผู้บัญชาการท่านก็ได้ โอเคนะอนุญาตให้เราระบายน้ำเข้าทางค่ายทหารและไปออกอุตสาหกรรมจังหวัดท่านก็กำลังทำท่ออยู่ครับ ครับช่วงนี้ก็ท่านที่ผ่านมาแถวสี่แยกพญาตังนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะทำให้จราจรติดขัดเล็กน้อยนะครับเราขอเวลาอีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะก็จะเรียบร้อยนะครับซึ่งตอนที่เราทำเนี่ยรถติดมากนะฮะเราก็พยายามเร่งจะให้ทำถ้าเราไม่ทำก็ท่วมถ้าทำก็รถติดมันมีอุปสรรคหลายอย่างนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ
การลงพื้นที่ในครั้งนี้นายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างยังได้เรียกนายกำธรปัณรศรีผู้ช่วยผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีมาร่วมพูดคุยถึงปัญหาที่พบพร้อมหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากจุดที่ขุดในครั้งนี้ถือเป็นจุดสำคัญที่ใช้ในการระบายมวลน้ำบนพื้นผิวการจราจรซึ่งเบื้องต้นจากการพูดคุยและวางแผนปัญหาในครั้งนี้นายกำธรปัณรศรีผู้ช่วยผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีก็ได้เปิดเผยว่าจะต้องมีการวางแผนและจัดสรรงบประมาณมาใช้ในการแก้ไขจุดนี้อย่างเร่งด่วนเบื้องต้นจะทำการสำรวจว่าท่อประปาดังกล่าวจ่ายน้ำไปให้ประชาชนยังจุดใดและหากมีการแก้ไขจะมีประชาชนจุดใดได้รับผลกระทบบ้าง
ก็คือจะต้องท่อนะฮะขนาดเจอพบเนี่ยขนาด200 มิลนะฮะมันก็ขวางในส่วนของท่อระบายน้ำ ด้านบนคงไม่ได้ขวางทั้งหมดนะครับ มันก็ยังมีส่วนที่ไปผ่านไปได้แต่ทำให้น้ำปริมาณน้ำที่มันไหลจาก ท่อน้ำทิ้งเนี่ยคงได้ไหลไม่ได้เต็มที่นะครับนี่ส่วนของประปาเนี่ยคงจะต้องตรวจสอบ ท่อเส้นนี้ ยังใช้งานอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามีการขยายถนนในสี่แยกเนี่ยนะครับ ต้องตรวจสอบใหม่ว่าท่อถ้าใช้งานอยู่นะครับคงจะต้องหาวิธีการในเรื่องของ
ให้ประปาเนี่ยวางบนท่อ
ทำระดับยกขึ้นมาเพื่อให้พ้นท่อระบายน้ำให้ท่อระบายน้ำเนี่ยวางได้
แล้วก็ก่อ ซ้ายขวาเสร็จแล้วเนี่ย
ตามปริมาณมันจริงนะครับขนาดท่อที่เขาใช้งานจริงนะครับส่วนประปาเนี่ยคงจะต้อง
ทีแรกนึกว่าท่อมันทรุด เอาไปถ่ายรูป แล้วก็
ในส่วนนี้คงจะต้องไปจัดสำรวจแล้วก็จัดตั้งงบประมาณแล้ววางแผนในการทำงานนะครับเพื่อจะ ให้ สอดคล้องกับ ปัญหาของภัยแล้งนะครับปัญหาของเรื่องของน้ำท่วมนะครับเพื่อให้ไหลสะดวกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอเวลาในส่วนตรงนี้ก็ต้องไปนั่งวางแผนนะฮะและจัดงบประมาณนะครับ ก็ พอดีก็ ท่านนายกท่าช้างก็ได้ประสานอยู่ตลอดนะครับ ว่าแนวทางแก้ไขต่างๆเนี่ยที่มันติดปัญหาประปาเราก็จะเข้ามาร่วมกันอย่างต่อเนื่อง
อย่างไรก็ดีในการลงพื้นที่สำรวจจุดที่เกิดปัญหาทางเทศบาลเมืองท่าช้างพร้อมด้วยเทศบาลเมืองจันทบุรีและการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรีจะต้องเร่งหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่พบเพื่อแก้ปัญหาน้ำที่ท่วมขังผิวการจราจรเมื่อเกิดฝนตกหนักติดต่อกันอย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรมปิตินที่มาพรถ่ายภาพสินทิพย์ประทุมรายงาน